รถ สิบสามเจ็ดสาม นะ พันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ รถเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ อย่าลืมตรวจสอบค่าใช้จ่ายบริการด้วยนะลูกค้า คันนี้ชมรถได้เลยคันนี้มีล้อแม็กไหมคะ
ไม่ครบค่ะ
ล้อแม็กมีนะลูกค้าแต่ว่ามีไม่ครบนะลูกค้าตามนี้เลยค่ะนะคะเปิดอยู่ที่ เก้าหมื่น บาท
หลักหมื่นค่ะ
ลูกค้าเปิดราคาไหมเก้าหมื่น
ซื้อได้อยู่แล้วลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะเปิดราคาออบลูกค้าให้ราคาแล้วก็หมัดให้คำแล้วก็ไปสองราคาเปลี่ยนแล้วนะลูกค้าสู้ต่อ
ออนไลน์
bid ต่อได้เลยนะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะเก้าหมื่นสองพัน สี่พันราคาแล้วเก้าหมื่นสี่พันอะไรค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะเก้าหมื่นสี่พันนะเก้าหมื่นสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะเก้าหมื่นหกพันล้อแบบนี้ให้ไปครบนะเก้าแปดราคาเปลี่ยนแล้วค่ะอิสมาไม่ให้ลูกค้า bid ต่อได้เลยค่ะเก้าหมื่นแปดหนึ่งแสนบาทราคาเปลี่ยนแล้วค่ะมากกว่าหนึ่งแสน bid ต่อได้เลยหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาทนับหนึ่งหนึ่งแสนบาทนับสองแสนสองพันราคาไปแล้วค่ะหนึ่งแสนสองพันแสนสองพันนับหนึ่งแสนสองพันนับสองหนึ่งแสนสองพันนะอยู่ที่ออนไลน์สี่พันราคาไปแล้วก็สู้ต่อ bid ต่อได้เลยหนึ่งแสนสี่พันแสนสี่พันนับหนึ่งหนึ่งแสนสี่พันนับสองหนึ่งแสนสี่พันนะอยู่ที่ออนไลน์ปั๊บเลยสามศูนย์สี่หกพันราคาไปแล้วค่ะหนึ่งแสนหกพันแสนหกพันนับหนึ่งแสนหกพันนับสองหนึ่งแสนหกพันนะแปดพันราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะหนึ่งแสนแปดพันหนึ่งหมื่นราคาไปแล้วค่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งแสนหนึ่งพันนับหนึ่ง
นับหนึ่งออนไลน์
สองราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันอยู่ที่ออนไลน์สี่พันราคาไปแล้วค่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่ง
หนึ่งออนไลน์
หกพันราคาไปแล้วก็สู้ต่อ bid ต่อได้เลยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสอง
ออนไลน์
หนึ่งแปดราคาไปแล้วค่ะสมาร์ทมีฮะลูกค้า bid ต่อได้เลยค่ะหนึ่งหนึ่งแปดที่ออนไลน์ค่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับสองหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันออนไลน์นะสองศูนย์ราคาไปแล้วค่ะแสนสองหมื่นบาทหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนับหนึ่งหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนับสองแสนสองออนไลน์ปั๊มเลยสองพันราคาไปแล้วหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันนับสองหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันราคาไปแล้วค่ะหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันนับสองหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันอยู่ที่ออนไลน์สามศูนย์หกพันราคาไปแล้วค่ะหนึ่งสองหกหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันนับหนึ่งหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันนับสองหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันนะอยู่ที่ออนไลน์ป้าหมายเลขสามศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดนะได้มากกว่านี้ไปต่อได้เลยนะหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันบาท นับสามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาท ลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข สามศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด สามศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด เป็นผู้ชนะการประมูลด้วยราคา หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาท ล้อแม็กมีไม่ครบนะคะ ขอบพระคุณค่ะ